มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิ้ล ปทุมราชโดนดราม่าทัวร์ลงนะคะ หลังโพสต์ถึงลุงพลบ้านกกกอกค่ะ เรียกได้ว่าโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ จู่ๆก็โดนดราม่าทัวร์ลงนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้เบิ้ล ปทุมราชที่ล่าสุดนี้เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความ ว่า ยุคที่เพลง cover ทำ master ทั้งเสียงสีและภาพ ยุคที่คนร้อง cover ดังกว่าต้นฉบับ ยุคที่ต้องมีกระแส ค่อยพูดรู้เรื่อง ยุคที่ผู้ต้องสงสัย แต่รวยเงินรวยโชคลาภ ยุคที่100 ล้านวิว แต่ขาดงานจ้าง ยุคที่ตำนานความขลังแต่ต้องปล่อยวาง เล่นเฟซอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหรือว่าอย่างไร ในฐานะคนสร้างงานด้วยความตั้งใจแบบเรา ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้าโจมตีอย่างหนักหาว่า ข้อความดังกล่าวเป็นการพาดพิงไปถึงลุงพล คนดังแห่งบ้านกกอกนะคะ จนทำให้เจ้าตัวรีบลบข้อความนั้นทิ้งไป และในเวลาต่อมาจึงได้โพสต์ชี้แจงอีกครั้งว่าก่อนอื่นขอชี้แจงกรณีโพสต์ของเมื่อวานนะครับ ถึงผมจะไม่ได้คิดอะไรถึงจุดนั้น แต่ว่าในลักษณะของการโพสต์คนที่อ่าน มันเหมือนพาดพิงอยู่ดี แต่สิ่งที่ผมอยากอธิบายก็คือในขณะที่ยุคสมัยอะไรมันเปลี่ยนไป เราคนทำเพลงก็ต้องสู้อยู่ แล้วก็อยู่กับมันไม่ใช่น้อยใจกับมัน แต่มันมีคำที่ผมเขียนและทำให้อ่านแล้วรู้สึกไม่ดี ทั้งภาพรวมในความเป็นนักร้องศิลปินและก็ข่าวสารในปัจจุบัน ผมกราบขอโทษด้วยนะครับทุกๆคน ไม่ต้องปกป้องผม ถ้าผมผิด ผมแยกแยะได้ครับ ผมไม่เคยคิดว่าคนที่ด่าหรือว่าเราเขาอิจฉาเรา ไม่เลย แต่เขากำลังบอกจะสอนเราติเตือน ให้เราปรับปรุงในสิ่งที่เราผิด แต่สิ่งไหนที่ผมไม่ได้มีเจตนา ผมแค่อยากจะแก้ไข ไม่ได้แก้ตัว ขอน้อมรับสิ่งที่ผิดและอยู่กับสิ่งที่เกิด ผมเป็นคนลบโพสต์เอง และไม่ได้ลบเพื่อหนีปัญหา แต่เพื่อเป็นการลบทิ้ง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสืบเนื่องมาจากภาษา ยังเหมือนคิดน้อยใจในคำที่โพสต์ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ